สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวเกมย้อนยุคในยุค PSPP นะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม F1 2009 นะครับ ที่เป็นเกมแรกของ Codemaster นะครับผม นั่นแหละนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น Career Mode กันนะครับ กับหนุ่มที่ ก็คือเป็นชื่อช่องผมนะครับผมนั่นก็คือ Paiwiliam นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเป็น วันนี้ผมเล่น Career Mode นะครับผม มา สนามเมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับ เพราะว่า เมลเบิร์นแหละนะครับที่ออสเตรเลียนะครับ qualify ผม qualify ไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่า ผมอยู่อันดับ 7 นะครับ ไปดู grid start ก่อนเลยนะครับผมวันนี้
This Melbourne circuit utilises the city streets surrounding Albert Park Lake.
โอเค
Despite being held on a public route, the track surface is smooth and fast.
อันนี้ให้พูด ไปก่อนแล้วกัน
There are few passing straights, so take your chances where you can.
แปลออกหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ เนี่ยครับ เจสันบัตตัน มาร์คเวเปอร์ บาริคินโด แฮมิลตันอยู่อันดับ 4 นิโคลัสเบิร์กอยู่อันดับ 5 เจนไทรี่อยู่อันดับ 6 7 ไพวิลเลียม แล้วก็ 8 ฟิลิปเป้มาซาโอ้ยกูจำไม่ได้แล้วแหละ โอเค เล่นเลย จัดไป test ก่อน test ไอ้นี่ก่อนเพิ่งหัวร้อนตั้งแต่เมื่อกี้เลย เนี่ย ผมทัดไอ้ตัวเนี้ย แม่งไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหทัดไม่ได้เลยครับ มีม้าลำพองจี้ตูดกูอยู่แน่ โอ้
Button leads after turn 1.
ย มันโกงปะเนี่ย
Then it's
ไอ้รถเบิร์กแม่งชนตูดผมอะ
Webber, Barrichello, Hamilton.
โอเคโอ้ยจะแซงแม่งง่ายจังวะ ผมเป็นอะไรอ่อนอยู่ไม่ใช่อะไรนะ คือกูเป็นรถคือเป็นล็อกกี้อยู่เวรกรรม โอเคโอเคโอเค โอ้ยแหกโค้งแหกโอ้ยเชี่ยนี่ไอ้ชิดถวยนี่โอ้โห โอ้โหกูแหกไม่ทันไรชนกันแล้ว เละกระจุย หรืออีกชื่อหนึ่งคือเละกระจายนะครับ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อาจจะเป็นโค้งที่ลึกมากนะบอกไว้ก่อน ต้องไปที่สุดก่อน เร็วที่สุด แล้ว
You're in P7.
อันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะ
Bottom has set a new fastest lap.
เร็วสุดแล้วเนี่ย ผมขับไปแบบประคองให้ง่ายๆก่อน แหกกฎข้อหนึ่งครับ อ้อแม่งเลย โอ้ ผมยังเป็นพิกกี้อยู่ ต้องจี้ตูดของจอร์แดนพอยดี้นะครับ เพราะว่า แม่งเร็วชิบหายเลยรถโตโยต้าเนี่ย สมัยนั้นลืม บอกไปสมัยนั้นมีโตโยต้านะครับ
You're lapping faster than Trulli.
2009 นะครับผม เฮ้ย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 อย่ากิ้งดิ
Trulli is up ahead.
โอ้โห แล้วเว้ยมึงจะทนทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้อมก่อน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 โอ้โหโค้งนี้นี่ เกือบเสียวแหกแล้วแหละ
Kubica is in for his stop.
ก็รู้เลยนี่
Come into the pits at the end of this lap.
ก็รู้อยู่แล้วนี่
Repeat, pit stop this lap.
อ่ะถ้าเอาไปเป๊ะก็เป๊ะชัวร์แล้วแหละ แต่ถ้าเข้าพิษก่อนรอบสองนะโรเบิร์ตคูรุซ่าน่าจะเข้าพิษแหละ ถ้าบอกไว้นะ อย่างน้อยคือมันจะเข้าพิษทุกอันเลยขออ้อมหน่อย ขออ้อมหน่อยจะได้ไม่เห็น ในสนามแข่งผมอ้อมไม่ได้หรอกห้ามเลยอ้อมไม่ได้หรอก โค้งไหนโค้งไหนโค้งนั้นโค้งนี้ชิบหายนั่นนะครับ จะเหนื่อยจะใจเด้
Raikkonen is closing the gap.
โอเคโค้งนี้ผมถือว่าแหกแน่นอนแหกทุกโค้งแหละโอ้โหกูช้าเกิน เนี่ยไอ้โค้งนี้ไม่กูปวดหัวเลยแม่งลุยทรายทำเพื่อวะเนี่ย อันนี้โคตรสมจริงโคตรสมจริงโคตรหัวร้อนจริง ไอ้ไรคนนั้นมึงมานี่เนี่ย
Your fuel tank is nearly empty.
ฮะน้ำมันกูจะหมด งานเข้าเลยสินะ มึงเร็วก่อนมึงเลี้ยวให้เบาๆก่อนมึงอย่าให้ชนตอนนี้เองกัน โอ้ ไอ้ มันไม่ค่อยออโต้เท่าไหร่หรอกตอนที่อีเล่นอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 มึงเร็วสิ
We'll put on a fresh set of tyres, refuel, and have you back on the track in no time.
เร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 เร็วโอ้โหมึงช้า10 นาที โอ้โหอีเจ๊
Two laps to go.
รอบที่สี่แล้ว ไม่น่าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว หาเดี๋ยวลุยไฟ ลุยไฟห่านอีกอะไรนะ
Bourdais is in front of you.
เดี๋ยวโทษทีนะโทษทีนะโทษทีโทษทีโทษทีไปไปไป
This is your final lap. You're faster than Vettel.
วิเทลเหรอวิเทลเหรอ อุ้ยโทษที โทษทีโทษที โทษทีแล้วมึงอย่าชนกันสิ โอ้ยอย่าบังสิไรโคเน่นไรโคเน่นมึงอย่าบังอย่าบังอย่าบัง โอ้ยอย่าบังก็บอกอยู่ก็ว่าอย่าบังอย่าบังโอ
You've gained an Fair advantage.
้ เออเรื่องมากเรื่องเยอะอ้อมไปก็ได้
You're faster than
ไม่ต้องอ้อมก็ได้
Trolley.
โอ้โห ยังไม่ได้เนี่ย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 โอ้ อะไรกูเกี่ยวกับกูเนี่ยโอ้ยช้าเกิน
Trolley
โอ้
is up ahead.
ยอย่าบังสิ เรื่องมากก็บังอยู่ได้โอ้ย
He's being held up.
อุ้ยชิบอุ้ยกูโดนมันเจ็บ
You finished seventh.
โอ้ยกูอยู่ตรงนี้ เฮ้ยต้องมานั่งหัวร้อนอีกหัวร้อน หัวร้อนคือ เฮ้ย จะแค่ทำเพื่อเลยเนี่ยโอ้โห ก็อยู่ระดับเดิมนะโอ้โห มา
2 points towards your championship standing.
อ๋อมันให้อันดับ8ครับ ตอนนั้น2009มันต้องให้อันดับ8แต่ปีนี้มันต้องให้อันดับ10คือว่าอย่างไร มาเราดูตารางคะแนนของทีมเลยดีกว่า โอ้จะใกล้เฟอร์รารี่นะ เฟอร์รารี่ก็เอาเรื่องครับปีนี้ก็เอาเรื่องไม่เคยเป็นอันดับตกมาก่อนเลย มีคนมาบอกนี่ ยิมซาเบอร์ welcome to อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ๋อสตาร์ทเป็นเอ๊ะ เออ ยังไม่ประสบความสำเร็จ ลูวิสเหรอ โอ้โหอัลเบอร์บาร์คือมึงจะได้แชมป์เหรอเออแชมป์ไม่ใช่เหรอ อ๋อวิลเลียมอ๋อ finishing place 2009ที่ออสเตรเลียน ต่อไปเป็นกัวลาลัมเปอร์ครับ สนามมาเลเซียงั้นแหละนะ โอเคนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่ออย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆจากช่อง PAI William นะครับวันนี้เนี่ยสนามหน้าเป็น 2009 F1 เบโตนาส มาเลเซียกลางปีนะครับผม EP ที่ 2 นะครับ สวัสดีผมขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม ใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม เย่